ปีนี้เอาแบงค์ยี่สิบไปก่อนนะคะคุณยาย วันแม่ปีนี้
อืม คันว่าให้พร
<laughs>
คันว่าให้พร
แบ่งได้ก็ดีใจอยู่ดอกลูกให้
ปีหน้ารวยนี่ แบงค์ร้อย
อืม
บ่ว่าแต่แบ่งร้อยแบ่งซาว
เพิ่มเป็นแบงค์ร้อย
อ้าวคุณยาย
ลูกให้นะดีใจอยู่ทุกเรื่องหั่นล่ะ
อ้าวคุณยาย
พอสิได้สะลูกก็สิให้ความอบอุ่นลูกตลอด เป็นแม่ที่ดี ให้ลูกเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกทุกคนเด้ออย่าเจ็บอย่าจน ให้เจ้ารวยรวยเด้อสาธุ
อืม ขอเป็นเศรษฐีนะคะ
จ้า ให้ลูกเป็นเศรษฐีหกล้านสิบล้านไปเลย ถึงคนละใบละใบเลยนะ
หกล้านสิบละ สิบแปดล้านได้ไหม
สาธุ
สาธุ
สาธุนี่ลาพ่อแม่ รับเอาเด้อลูกเด้ออยู่เย็นเป็นสุขบ่เจ็บบ่จนด้วยรวยกันสุขคนจ้า
วันนี้แม่สวยไหมไลออน
สวยอยู่แต่หันนั่น
อืมคำมานะว่า
อันส่งมันบ่คือนะ
เอาวัยรุ่นไง วัยรุ่นมากเลยวันนี้